สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ Seven Things Highly Spiritual People Never Share with Anyone ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ 7 สิ่งที่ผู้มีจิตวิญญาณระดับสูง จะไม่เล่าหรือไม่แบ่งปันให้ใครฟัง เอาละครับ เราลองมาฟังเนื้อหากันดูดีกว่า ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูง จะระมัดระวังในการแบ่งปันความลับของตัวเอง เพราะพวกเขาเข้าใจดีถึงพลังและความสำคัญของความลับเหล่านี้ พวกเขารู้ดีว่าองค์ความรู้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แต่เขาก็ยังรู้ด้วยว่าไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมและยินดีที่จะยอมรับด้วยความกระตือรือร้น แม้จะมีผู้คนมากมายใช้เวลาทั้งชีวิตของตัวเองเพื่อค้นหาความลับทางจิตวิญญาณเหล่านี้ พวกเขาหวังว่าจะได้ค้นพบมันด้วยเจตนาที่จะนำไปใช้เพื่อผลประโยชน์หรือผลกำไรส่วนตัว พวกเขาเหล่านั้นถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาที่จะมีอำนาจ ความมั่งคั่ง หรืออิทธิพล โดยที่ไม่ตระหนักว่าภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณที่แท้จริงไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในแบบนี้ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ผู้คนทางจิตวิญญาณมักจะซ่อนความลับเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกต พวกเขาเข้าใจอย่างชัดเจนว่าม่านหมอกแห่งความโลภและวัตถุนิยมทำให้หลายคนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยดวงตาของจิตวิญญาณ ผู้คนเหล่านี้โฟกัสอยู่กับแค่เปลือกภายนอก จนทำให้พวกเขาต้องพลาดกับความเป็นจริงลึกซึ้งที่อยู่เบื้องหน้า หนึ่งในความลับที่ซุกซ่อนอยู่เหล่านี้ก็คือ พลังของความเงียบ บางสิ่งที่คุณเลือกที่จะไม่ทำ บางทีมันกลับสำคัญกว่าสิ่งที่คุณทำลงไป ต่อไปนี้เป็น7สิ่งที่ผู้มีจิตวิญญาณระดับสูงจะไม่แบ่งปันกับใคร ใครจะไปรู้ คุณเองก็อาจเป็นคนคนนั้น แต่กลับไม่รู้ตัวว่าเป็นหนึ่งในนั้นด้วย หนึ่งในสิ่งแรกๆที่ผู้มีจิตวิญญาณระดับสูงมักเก็บไว้กับตัวเองก็คือ การกระทำเพื่อการกุศล ถือเป็นพื้นที่พิเศษในการปฏิบัติการทางฝ่ายจิตวิญญาณ ดังที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ เมื่อท่านทำทาน จงอย่าได้เป่าแตรเบื้องหน้า เหมือนคนที่หน้าซื่อใจคด ภูมิปัญญานี้ได้มอบคำสอนที่ว่า การกระทำที่ก่อให้เกิดผลมากที่สุดนั่นก็คือ ความเมตตาอย่างแท้จริง และการกุศลที่ทำโดยปราศจากการเรียกร้องความสนใจ หรือการรับรู้จากผู้อื่น ผู้คนที่มีจิตวิญญาณระดับสูงเข้าใจว่า พลังที่แท้จริงของการกุศลอยู่ในการไม่เห็นแก่ตัว เมื่อคุณได้กระทำการให้โดยไม่คาดหวังคำสรรเสริญหรือผลรางวัลใดๆ มันจะส่งผลกระทบได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม การเสียสละนี้ทำให้การกระทำส่งผลสะท้อนในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อส่งเสริมการเห็นอกเห็นใจและการเชื่อมต่อที่แท้จริง การประกาศตนว่าตัวเองได้ทำการกุศลด้วยการประโคมอย่างยิ่งใหญ่ มันจะไปลดทอนคุณค่าของสิ่งนั้นลงไป โดยจะเปลี่ยนโฟกัสไปจากการกระทำนั้น ไปสู่ความปรารถนาส่วนบุคคล เพื่อที่จะถูกรับรู้หรือได้รับการยอมรับ การกุศลที่แท้จริงไม่ได้แสวงหาแสงสปอตไลท์ เป็นเจตนาที่จะทำงานอย่างเงียบๆ ที่นำพาแสงสว่างและการสนับสนุนมาให้แก่ผู้ที่ต้องการ โดยไม่ได้ดึงดูดความสนใจมาที่ตัวเอง สิ่งนี้จะนำคุณไปสู่จุดสำคัญเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตวิญญาณแห่งการเป็นผู้ให้ ซึ่งทรงพลังเอามากๆ และการกระทำการกุศลที่สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพมากที่สุดอยู่ในความเงียบและการอ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งเหล่านั้นมาจากพื้นที่แห่งการเอาใจใส่และความเมตตาอย่างแท้จริง ไม่ใช่เป็นความปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับหรือได้รับผลรางวัล ด้วยการรักษาการกระทำเพื่อการกุศลไว้เป็นเรื่องส่วนตัว คุณได้อนุญาตให้จิตวิญญาณที่แท้จริงเกิดความเจริญงอกงาม เป็นการสร้างระลอกคลื่นของความเมตตาและความเอื้ออาทร ที่สามารถสัมผัสชีวิตผู้คนได้เป็นจำนวนมาก คนที่มีจิตวิญญาณระดับสูง มีแนวโน้มที่จะเก็บความฝันและลางสังหรณ์ไว้กับตัวเอง พวกเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในปรากฏการณ์เหล่านี้ แต่มักจะเลือกที่จะนิ่งเงียบเกี่ยวกับนิมิตของตน ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี เมื่อเป็นเรื่องของการแบ่งปันลางสังหรณ์หรือความฝันที่ดี พวกเขาจะมีความระมัดระวังในการเปิดเผยวิสัยทัศน์เชิงบวก ที่สามารถก่อให้เกิดการยึดติด จนทำให้คุณพึ่งพาภูมิปัญญาของคนอื่น แทนที่จะพัฒนาปัญญาญาณและความแข็งแกร่งภายในของคุณ การพึ่งพานี้สามารถขัดขวางคุณจากการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ และการพึ่งพาตัวเอง ในทางตรงข้าม การแบ่งปันลางสังหรณ์หรือความฝันที่ไม่ดี สามารถปลูกฝังความกลัวและความวิตกกังวลได้ อารมณ์เชิงลบเหล่านี้สามารถบดบังวิจารณญาณของคุณ และขัดขวางคุณจากการอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ บุคคลแห่งจิตวิญญาณตระหนักถึงพลังของคำพูด และผลกระทบที่มันสามารถมีต่อสุขภาวะทางจิตใจ และอารมณ์ของคุณ หากพวกเขาต้องการที่จะช่วยเหลือคุณอย่างแท้จริง ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูง จะเลือกให้คำแนะนำอย่างละเอียดละออ แทนที่จะเปิดเผยนิมิตของเขาออกไปอย่างทันที พวกเขาอาจนำทางคุณอย่างละมุนละม่อมโดยให้ความรู้และคำแนะนำในลักษณะที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติและเป็นไปเพื่อการสนับสนุนแนวทางนี้ช่วยคุณให้ได้รับภูมิปัญญาโดยไม่รู้สึกว่ามากล้นเกินไปหรือเป็นที่น่าสงสัย อีกแง่มุมหนึ่งที่ผู้มีจิตวิญญาณระดับสูงไม่ค่อยแบ่งปันออกไปก็คือ คำพูดที่ไม่ดีคำพูดนั้นมีน้ำหนักมากกว่าที่คุณอาจตระหนักรู้ ผู้คนที่มีจิตวิญญาณระดับสูงเข้าใจเรื่องนี้มากๆเหมือนกับซามูไรที่ต่างตระหนักดีถึงสิ่งต่างๆรอบๆตัว พวกเขารู้ว่าจักรวาลกำลังรับฟังอยู่และมักตอบสนองอยู่อย่างเอื้อเฟื้อมากกว่าที่คุณคาดหวังไว้ ทุกคำที่คุณพูดเต็มไปด้วยเจตนารมณ์และพลังงานเพราะผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงจะหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ในแง่บ่อนทำลาย พวกเขารู้ดีว่าคำพูดเชิงลบดึงดูดสิ่งที่เป็นลบเข้ามาสู่ชีวิตคุณอาจคิดได้ว่าตัวเองก็เป็นเหมือนเสาอากาศเดินได้ที่มีการส่งและรับสัญญาณอย่างต่อเนื่องด้วยการทำตามแบบอย่างของผู้คนที่มีการปรับตัวทางจิตวิญญาณแล้วคุณสามารถจูนไปฟังวิทยุเพื่อความอุดมสมบูรณ์ที่คลื่น 99.8 และหยุดออกอากาศทางวิทยุของสถานีแห่งความโกรธและคลื่น 105.8 ที่เป็นด้านลบ นรกและสวรรค์ไม่ใช่สถานที่ที่ห่างไกลที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ มันดำรงอยู่ภายในจิตใจของคุณ ความสุขของคุณนั้นเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับสิ่งที่คุณคิดและสิ่งที่คุณพูด มันสำคัญที่จะต้องจดจำในเรื่องนี้เพราะความคิดและคำพูดของคุณจะหล่อหลอมความเป็นจริง ด้วยการจดจ่อกับภาษาเชิงบวกที่จะช่วยยกระดับคุณจะสามารถสร้างชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และเปี่ยมสุขมากขึ้นสำหรับตัวคุณเอง ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงมักจะรักษาความภาคเพียรที่แท้จริงไว้เบื้องหลังการกระทำของเขา คุณมักจะบอกได้ว่าคุณกำลังติดต่อกับผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงเพราะชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยไม่มีที่มาที่ไปในตอนที่คุณใช้เวลากับพวกเขามากขึ้นผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงส่งอิทธิพลเชิงบวกที่ช่วยส่งเสริมสุขภาวะของคุณอย่างลึกล้ำ เมื่อพวกเขาช่วยเหลือคุณพวกเขาจะทำไปโดยไม่มีการเห็นแก่ตัวและไม่ถือตัว ถ้าคุณเอ่ยปากขอบคุณพวกเขามักจะตอบกลับด้วยประโยคทำนองมันไม่ใช่เรื่องลำบากเลยหรือนั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าคุณลืมขอบคุณพวกเขาก็ไม่สนใจความช่วยเหลือของพวกเขามาจากพื้นที่แห่งความเอาใจใส่และความเมตตาอย่างแท้จริง ไม่ใช่จากความปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับหรือการสำนึกบุญคุณ ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงให้ความช่วยเหลือผู้อื่นเพราะพวกเขาเข้าใจว่าในการช่วยเหลือนั้นมันจะช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน มันเป็นความสัมพันธ์แบบต่างตอบแทนที่ส่งเสริมการเติบโตและความสุขสำหรับทั้งสองฝ่าย ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงมักจะรักษาความสำเร็จไว้กับตัวเองเมื่อคุณปลูกอะไรลงไปย่อมได้รับผลอย่างนั้นเป็นสุภาษิตที่มีชื่อเสียงและผู้มีจิตวิญญาณจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง พวกเขารู้ว่ากฎแห่งการบ่มเพาะและการเก็บเกี่ยวเป็นหลักการตามธรรมชาติที่คุณจะได้รับกลับคืนมาในสิ่งที่คุณส่งออกไปสู่โลกหากมีใครที่โอ้อวดเกี่ยวกับความสำเร็จของตัวเองนั่นก็คือพวกเขากำลังบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความอิจฉาริษยาและสิ่งที่เป็นลบซึ่งจะย้อนกลับมาหาพวกเขาในที่สุด ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงรู้ว่าตนเองเป็นเพียงเครื่องมือของจักรวาลที่ทำหน้าที่เป็นช่องทางสำหรับพลังงานที่สูงกว่าด้วยความเข้าใจว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากตัวเขาแค่เพียงผู้เดียวแต่เป็นผลที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าที่ทำงานผ่านการตระหนักรู้นี้พวกเขาถ่อมตนและไม่หยิ่งยโส ดังนั้นเพื่อดึงดูดความโปรดปรานของจักรวาลจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องกำจัดอัตตาแห่งตนที่มีอยู่มากจนเกินไป ด้วยการถ่อมตัวคุณได้ปลดปล่อยให้พลังงานด้านบวกและคำอวยพรให้ไหลผ่านเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้อยู่ในตนเอง แม้ในเวลาที่ความสำเร็จของพวกเขาไม่อาจเป็นสิ่งที่ปฏิเสธได้พวกเขาก็ยังละเว้นการโอ้อวดด้วยเข้าใจว่าการดึงความสนใจมาที่เรื่องความสำเร็จสามารถสร้างบรรยากาศของความอิจฉาและพลังงานที่เป็นลบ แทนที่จะเป็นแบบนั้นพวกเขายังคงถ่อมตัวและจดจ่อไปที่บทบาทของการเป็นสื่อกลางของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงมักจะเก็บงำความลับและคำสารภาพใดๆไว้กับตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชเพื่อที่จะมีจิตวิญญาณที่สุขุมรอบคอบเหนือสิ่งอื่นใดก็คือพวกเขาสามารถเชื่อถือได้ พวกเขารู้ดีว่าการนินทาเป็นเรื่องที่อันตรายและหลีกเลี่ยงมันทุกวิถีทาง ก่อนอื่นพวกเขารับรู้ว่าการนินทานั้นไม่ใช่เป็นแค่การพูดเรื่อยเปื่อยแต่มันคือบาปมหันต์ที่สามารถทำลายความสัมพันธ์และชื่อเสียงได้ พวกเขาจึงปฏิเสธมิให้ตัวเองต้องแปดเปื้อนด้วยการเข้าไปมีส่วนร่วมกับมัน ประการที่สองพวกเขาเข้าใจเรื่องของการซุบซิบเกี่ยวกับคนคนนั้นเป็นสิ่งที่ดึงดูดสิ่งที่เป็นลบซึ่งไม่ต่างจากชีสที่ดึงดูดหนู ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงตระหนักดีว่าการพูดลับหลังผู้อื่นนั้นไม่เพียงแต่จะไปทำร้ายคนที่ถูกพูดถึงแต่มันยังนำพาพลังงานด้านลบเข้ามาสู่ชีวิตของตัวเองอีกด้วย หากคุณประสบปัญหาบางอย่าง คุณสามารถไว้วางใจในบุคคลที่มีจิตวิญญาณระดับสูงได้ มั่นใจได้เลยว่า ความลับของคุณจะปลอดภัย พวกเขาจะไม่เล่าปัญหาของคุณให้คนอื่นๆฟัง ราวกับว่าตัวเองเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ ความรู้สึกซื่อสัตย์และการเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น เป็นสิ่งที่ป้องกันไม่ให้พวกเขาเผยแพร่ความลับหรือข้อมูลของคนอื่นๆ ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงให้คุณค่ากับความไว้วางใจและดุลยพินิจ พวกเขารู้ว่าการรักษาความลับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างและรักษาความไว้วางใจ เมื่อคุณเล่าความกังวลและความลับกับพวกเขา พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาข้อมูลนั้นว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ดุลยพินิจนี้ได้สร้างพื้นที่ปลอดภัย เพื่อให้คุณได้แสดงออกโดยไม่หวั่นเกรงการถูกตัดสินหรือการถูกเปิดโปง ข้อสุดท้าย ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูง มักจะเก็บเจตนาที่แท้จริงไว้เป็นเรื่องส่วนตัว พวกเขาไม่เสียเวลากับประโยคเช่น ใจเย็นๆ ฉันแค่อยากจะช่วยคุณ พวกเขารู้ดีว่าคำพูดเพียงอย่างเดียวนั้นมักจะไม่ได้ผล แต่พวกเขาจะเคารพพื้นที่ของคุณ และเข้าใจว่า ทุกๆคนมีจังหวะเวลาของตัวเองเพื่อขอความช่วยเหลือ พวกเขาตระหนักว่าการช่วยเหลือที่จะเกิดผลที่แท้จริงนั้นจำเป็นต้องเกิดขึ้นด้วยความสมัครใจ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่ช่วยเหลือคุณหากคุณไม่ได้ร้องขอ ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูง มักจะพบว่าตัวเองได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่คาดฝันอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นบาร์ สถานที่เล่นการพนัน สลัม โดยที่พวกเขาจะกระทำสิ่งที่เป็นกุศลอยู่เงียบๆ พวกเขาจะมีสติรู้อยู่เสมอว่ามีใครที่กำลังเข้ามา โดยพร้อมให้การสนับสนุน โดยไม่มีการยัดเยียดใดๆ เจตนาที่แท้จริงของเขาคือการส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนที่อาจหลงเดินทางผิด เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นให้พบหนทางเพื่อการเยียวยารักษา พวกเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเสมอไป แต่ความพยายามอย่างแท้จริงของเขา มุ่งเป้าไปที่การนำพาแสงสว่างและความหวังมาสู่ผู้ที่ต้องการ พวกเขาเป็นเหมือนนักล่าวิญญาณที่ต้องการสัมผัสและเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูง กระทำทุกสิ่งด้วยความเห็นอกเห็นใจอย่างลึกซึ้ง และด้วยการตระหนักรู้ที่ว่า การเยียวยาและการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้นมาจากภายใน และพวกเขาทำได้แค่เพียงการให้คำชี้แนะ สนับสนุน และไม่ใช่การบังคับ การปรากฏตัวของพวกเขาในสถานที่ที่ไม่น่าเป็นไปได้ เป็นข้อพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างความแตกต่างในชีวิตของผู้ที่อาจจะรู้สึกหลงทางหรือถูกหลงลืม ด้วยการสงวนบางแง่มุมทางจิตวิญญาณเหล่านี้ไว้เป็นการส่วนตัว พวกเขาจะปกป้องสันติสุขภายใน การเติบโตและการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยให้แสงแห่งจิตวิญญาณของพวกเขาได้ส่องสว่างเจิดจรัสจากภายใน ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ